เอามาเล่นดูนะครับ โอเคนี่เลยรับไปเลยนะครับ Alok สุดยอดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวพี่จะออกมาแจกเรื่อยๆนะ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า เหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักชาวฟรีไฟทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เอ่อพี่ก้อยก็มีกิจกรรมมาแจก Alok Alok ฟรีนะครับ แล้วก็จะมาแจกโค้ดแจกบัตร Garena ฟรีฟายกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กด subscribe ไลค์แชร์นั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนที่เราเนี่ยจะไปแจกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมคร่าวๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็อย่างแรกใน Lucky Royale นะครับ อันนี้เซียนตัดเซียนนั่นเองนะครับ ก็เป็นชุด ที่เรียกว่าก็คือสายเขียวอะเออ มันจะเป็นชุดที่เป็นมีมนะ ชุดนี้ก็คือเขาจะกำลังจะเข้ามาแน่นอนว่าสายเขียวทุกคนเนี่ย คือไม่ต้องบอกนะว่าสายเขียวอะคืออะไรนะครับ คือสายเขียวต้องมีเว้ยไอชุดเนี้ยบอกเลยนะ แล้วก็นี่นะเป็นของทางด้านของ skin ปืน Lovely Beat นะครับ ก็คือเป็น skin สีม่วงนะบวกอัตราการยิงสองนั่นเองนะครับ แล้วก็เนคไทสีฟ้านี้ก็เท่มากนะ คู่กับ กางเกง สีชมพูหวานแหววสะดุดตานี่ก็ แนว แนวโลกสวยก็มานะครับ แต่ว่านี่นะครับก็เป็นของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ให้น้องๆ อ่าเล่นอย่างดีครับ ก็คือเลือกไม่ต้องการสองอย่างออกที่ไม่ต้องการก็คืออันนี้นะครับเราผมสำหรับผมนะ แล้วก็อันนี้เรากดยืนยันเข้าไป ปั๊บ อ่ะหมุนครั้งแรกเก้าเพชรนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่มีสิบห้าเพชรจะมาดูว่าเก้าเพชรเนี่ยพี่จะได้อะไร ให้พี่เดาเลยนะ พี่ได้บอร์ด อ่ะคอยดูนะ หมุนไปเลย เก้าเพชรไป เฮ้ย เอาเรื่องนะ ก็คือเก้าเพชรมึงสามารถได้เสื้อสีม่วงอ่ะ ถาวรนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะไปเติมมาสุ่มกันนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนอยากจะมีเพชรมาสุ่มแบบพี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลิงก์ข้างใต้นะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดรับเพชรกันได้นะครับ โอเค อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะออกมาแจกเพชรให้น้องๆกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครอะไร ดูว่าอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นชุดปะไหนดูขอดูหน่อยสิ อืม น่าจะเป็นทางด้านของพวกชุดนะครับ อ๋อ ทางด้านนี้ก็ยังแบบไม่มีม้าใหม่นะครับ ก็อย่างนี้นะ แต่ว่า ชุดส่องกบของพี่เนี่ยพี่ยังไม่ได้เลยนะครับพี่หมุนไปหนึ่งร้อยสามสิบสองครั้งละมาเหลืออีกสองตัวนะครับจะหมุนให้หมดจะดูดิว่าจะได้ปะ ร้อยสามสิบสามนะครับ ร้อยสามสิบสี่โอ้ก็ยังไม่ได้นะแต่ว่าหมุนไปเรื่อยๆครับอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้ามาว่ะ โอ้โห น้องๆหมุนเอ่อเลขตรงนี้เท่าไหร่กันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นะพี่หมุนไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าครั้งนี้ก็ยังไม่ได้จนท้อแล้วชุดสองกบสักวันครับอีกตั้งสี่สิบสองวันพี่ต้องได้แน่นอนพี่ก็เลยไม่เอาเหรียญเหรียญไปแลกนะไม่รีบนะครับ อืมสปึกปืนเป็นทางด้านของ เอส เค เอส สีม่วงครับโคตรเท่นะจ้าเราสังเกตตรงลายลูกตามันนะจะมีแสงวับๆด้วย โอเคมาดูกิจกรรมวิธีการรับ Alok กันเลยนะครับวิธีการรับ Alok ก็คือวันนี้ก็จะมีกิจกรรมนี้นะครับก็ล็อกอินวันนี้นะครับก็จะรับไปเลยนะครับ เลือกเลยระหว่างสามตัวสองตัวสองตัวนี้ครับพี่จะกดรับเป็นทางด้านของอันนี้แล้วกันนะตัวสุดท้ายนะเป็น เอ หนึ่ง สอง สี่ นะเพราะว่าทุกตัวพี่มีหมดแล้วยกเว้นตัวนี้นะพี่จะลอง อ่าตอนนี้เราได้เฮ้ยกดกดรับได้หมดเลยนี่ว่าทุกตัวเลยนี่ เฮ้ยจริงดิ เดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้แจกยับครับแจกยับ แจกทุกตัวเลยนะฮะพี่พี่เพิ่งรู้ว่าให้นึกว่าให้เลือกเอานะจริงๆมันแจกทุกทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางด้านของโทเค็นวันแม่นะก็จะเป็น ชุดที่เรามานำมารีเมคนะ อ่า คือชุดนี้มันเป็นกิจของกิจกรรมโดดโดดท่าโดดซ่าอะไรสักอย่างนะพี่ไม่เข้า อ่าพี่ลืมนะครับโอเคต่อไปเป็นกิจกรรมของทางด้านเปลี่ยนชะตานะของใครเปลี่ยนชะตาไปแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชะตากรรมตัวเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่า มีอะไรหรือเปล่า อืม สุดยอดนะแต่ว่า พี่คิดว่ามันของยังไม่เหมาะสมกับพี่นะก็คือเปลี่ยนชะตาไปหนึ่งครั้งนะครับ โอ้มันก็ยังไม่มีอะไรดีนะ เดี๋ยวลองจะเฮ้ยไออันนี้แม่งเท่ว่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเพชรลองเปลี่ยนชะตาจากหกสิบเก้าเพชรจะเป็น เป็นเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบหก เย็ดเคแพงกว่าเดิมอีก โอ้ไร้สาระปะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไลค์แชร์พี่ด้วยนะครับพี่จะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่สำหรับ เอฟ ซี พี่นะพี่จะแจกบัตรกิลีน่าของ เอฟ ซี ครับเฉพาะ เอฟ ซี พี่เท่านั้นนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมอ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย